สิ้นปีแบบนี้ใครๆก็ต้องให้ของขวัญตัวเองกันทั้งนั้นครับ จะช้อปปิ้งไปเที่ยวหรือสังสรรค์ แต่ของขวัญอะไรจะดีไปกว่าการดูแลตัวเราเองยาวๆ ซึ่งไม่ได้ให้แค่ความสุขชั่วคราว แต่เป็นการให้ความมั่นคงและอนาคตให้กับตัวเองครับ ต้องประกันสะสมทรัพย์ Easy E-Save สิบทับห้า เลยครับ เพราะอะไรมาดูกัน อย่างแรกช่วยเก็บเงินในระยะเวลาที่แน่นอน และยังมีการคุ้มครองชีวิตให้ด้วย ที่สำคัญยังลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง หนึ่งแสน บาท จึงเป็นตัวช่วยประหยัดภาษีได้เป็นอย่างดีครับ นอกจากนี้ก็ยังมีโปร cashback ได้รับเงินคืนสูงสุด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยประกันภัยปีแรก โดยจะได้คืนกลับมาทางพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประชาชนของเรา ดังนั้นประกันสะสมทรัพย์ Easy E-Save สิบทับห้า จึงเป็นประกันชีวิตสำหรับลดหย่อนภาษีแบบจัดเต็มแม็ก จ่ายเบี้ยประกันสั้น แพลนเงินเก็บได้ทันใจนั่นเองครับ หรือใครต้องการวางแผนการเงินยาวๆเพื่อการเกษียณ ประกันบำนาญ Easy e-Retire เก้าสิบทับห้า ก็มีโปร Cashback ได้รับเงินคืนสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยประกันภัยปีแรกเช่นกันครับ ลดหย่อนสูงสุดไม่เกิน สามแสน บาท รวมอยู่ในลดหย่อนประกันชีวิตสะสมทรัพย์ และใช้ลดหย่อนภาษีได้ทุกปีในช่วง ห้า ปีที่ส่งเบี้ยประกันนะครับ ส่วนวิธีสมัครก็ง่ายสะดวกปลอดภัยที่แอป เอส ซี บี Easy เลยครับ กดเข้าแอปเลือกหัวข้อประกัน จากนั้นเลือกหัวข้อประกันอีกครั้ง และเลือกหาผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ตรงใจ เป็นของขวัญให้ตัวเราเองได้เลยครับ ทั้งประกันสะสมทรัพย์ Easy E-Save สิบทับห้า และประกันบำนาญ Easy e-Retire เก้าสิบทับห้า อย่าลืมกรอกโค้ด ดี อี ซี รับ Cashback ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกแปด นี้ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เอส ซี บี เว็บไซต์นะครับ